สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาอัปเดตสวนนิดนึงค่ะพอดีจะ ย้าย ปรับปรุงสวนนิดนึง เพราะว่าจะเอาต้นไม้ ไปไว้อีกมุมหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นสวน ต้นไม้ข้างบ้านค่ะ เห็นไหม เคลกำลังโตเพนเพาะ เดี๋ยวพาดูนิดนึงค่ะ ว่าจะย้ายอะไรบ้าง พาชมผักนิดนึงค่ะ ผักเคลเนาะ อันนี้จะเป็นปูเล่ อันนี้จะเป็น scarlet kale เนาะ อันนี้เป็นเคลเขียวใบหยิก อันนี้ก็จะเป็น dino kale นี่ค่ะ เพนกำลังปลูกพวกนี้ ปลูกไว้กินที่บ้าน เพราะว่าถ้าซื้อมัน กิโลนึงมันกิโลละ300-400 บาท ก็เลยซื้อปลูกกินเอง แล้วปลูกอินทรีย์ด้วย แล้วก็ ตัวนี้เป็น Dazzling Blue ค่ะ เนาะ อันนี้ก็กำลังพวกนี้กำลังเพาะอยู่ ต้นกล้าอยู่กำลังโต นี่ค่ะ ไปดู ชมสวนนิดหน่อยนะคะ จะย้ายเอาไปฝั่งนู้นนะคะ ตรงที่มีแดด ตรงมีแดดก็จะเป็นมุมนู้น อันนี้จะเป็น watercress นะคะ ที่เพนเพาะไว้ปลูกไว้นี่กำลังขึ้น มันชอบร่ม เอาไว้ในที่ร่ม อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ อันนี้ก็จะเป็นผักพลูคาวเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่เพนหมักปุ๋ยไว้เรียบร้อยแล้ว I show you garden today. I will tidy up my garden a bit because I want to move the plants. อันนี้ก็จะเป็น ใบไม้แห้งค่ะ ไว้สำหรับหมักเนาะค่ะ พวก ของใช้ ตอนนี้ก็รกๆนิดนึง พยายาม ปรับเคลียร์พื้นที่นิดนึงค่ะ เพราะว่า มันจะได้มีที่วางต้นไม้ อันนี้ก็เป็น ใบชะพูนะคะ ใบใหญ่มาก อันนี้จะเป็น ต้นขิง นี่ค่ะก็จะเอาต้นไม้อะค่ะ ต้นผักมาวางไว้ตรงนี้แหละ เนี่ยวางตรงนี้เพราะว่ามันมีแดดเนาะ มันจะมีแดดช่วงเช้า ตรงนู้นนะคะ มันไม่มีแดดช่วงเช้า มันจะเป็นแดดช่วงเย็น อยากให้มันได้รับช่วงเช้า มากกว่า นี่ค่ะ นี่เป็นต้นอะโวคาโด นะคะ นี่ค่ะ เป็นก็จะ ส่วนหนึ่งก็มาวางไว้ตรงนี้ด้วย ก็จะย้ายไปตรงนู้นนะคะ ย้ายไปตรงนู้น วันนี้ ตัดต้นกล้วยไปนะคะ เสียดายมากเลยเห็นไหม วันนี้ก็มี น้องเขามาช่วยตัดหญ้าให้วันนี้ นี่ค่ะ ต้นกล้วยตัดไปเพราะว่ามันติดกันแล้วมันก็ตาย Today I have to cut my banana plant because it's close together, it's die. นี่ค่ะ ตัดไปสามเลยสามต้นต้นหนึ่งสองสามนี่ มันติดกันค่ะ แล้วมันก็ตาย ก็เลยโอ้ยเสียดายอยู่ เดี๋ยวรอเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่อีกนะคะ ก็จะเป็นว้าวๆแหว่งๆนิดนึง มันติดกันเกินไปค่ะ มันก็เบียดกันแล้วมันก็ตาย มันเหลืองตายแต่ว่าอีกสองต้นมันยังไม่ตาย แต่ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะเบียดกันอีก ก็เลยเออ เสียดายอยู่ แต่ต้องตัดออกค่ะไหมบรรยากาศตอนเช้าเช้าตอนเช้า9 โมงไม่เช้ามากเลยตอนสายๆ9 โมงเช้า เดี๋ยวเพนจะมาอัปเดตอีกรอบนึงเนาะ อัปเดตอีกรอบหลังจากที่เคลียร์ต้นไม้เคลียร์อะไรเสร็จ I update later when I finish, okay? ปีนี้มะพร้าวดกมากเลยค่ะลูกมะพร้าวนี่กำลังให้คนสวนเอามะพร้าวลงมาให้นี่ค่ะ เยอะ โอ้ระวังตกลงมาเด้อค่ะ <laughs> เห็นไหมคะพ้นขึ้น
เหนื่อยแล้วถึงเอง
นั่นน่ะค่ะลิงตัวนี่ค่ะนี่
ถ่ายรูปไปให้ผัวเจ้าเบิ่งบ่ว่าซั่นมันสิว่ากิ่งแดดอยู่หั่นแหล้ว
<laughs> เอ้าใช่แล้วผู้หญิงบอกคะขึ้น
เออเอื่อยแล้วคือ
โอ้ ย ผู้หญิงที่หนาวขึ้นเนี่ยค่ะแฟนเอาแฟนพี่เขาคนนอร์เวย์ค่ะ ไม่รู้พี่หรือน้อง เดี๋ยวถ่ายไปให้แฟนแกดูก่อน <laughs> แฟนแกคนนอร์เวย์แกติดโควิดช่วงโควิดนะคะติดช่วงโควิดแกก็เลยไม่ได้ไปหาแฟนแกเนาะ
มันสิว่ากิ่งแดดอยู่หั่นแหล้ว
Thai woman can do everything. Come up there, the lady. She married with Norway guy.
เจ้าหลานนี่ผู้ใด
ดูพี่เขาก็จะลงมาแล้วค่ะนะดูช็อตพี่เขาจะลงมา มาดามนอร์เวย์
ว่ากิ่งแดดอยู่หั่นแหล้ว
<laughs>
เงินกูก็ให้มึงคือบ่จ้าง
Look, she come down, the lady now, how she come down แล้ว
ชื่อเก่าหรอกอันใด
อืมนะ
เอ
come down โอ้
โอ
เก่ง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 
้ ขาว่าสั่นเลยว่าเจ้าค่อยสิเป็นลมวะ
ลงไงเขาขึ้น
บอก
สัมภาษณ์ที่พี่เป็นไงบ้าง
โอเค
<laughs> สั่นไหม
ว่าจ้า
บอกว่าสั่นสั่นเรียกสั่นเลย
ไอ้กดได้บ่โอ้ยตัวนี้แห้งขึ้นง่าย
อยู่นะ
พี่เขาจะขึ้นอีกต้นหนึ่งค่ะต้นนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเต็มเลยเดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวดูพี่เขาวิธีพี่เขาขึ้นก่อนเนาะว่าพี่เขาขึ้นยังไง
ว่า เอาเบิ่งดิ้งขึ้นโต๊ะบอกข้าว
<laughs> พี่แกมัดเชือกรอบตัวแกแกก็ขึ้นทีนี้
เกือบเมื่อไปบ่เห็น
ว่าได้ตั้งใจเสียวเสียงมาเฮาเสียวขึ้นเสียวนี่ซื่อ นี่คือตรงนี้ นี่ปีนแล้วหุ่นเด้อบันไดเด้อ
เออจ้ะ คนหลอก
เอาบ่ต้องขึ้นก็ได้ตัวนี้เธอ
ไปยุ่งท่านั่นล่ะเออนั่นล่ะ
เออ
สูงอยู่
ได้ได้
เออ ต้นนี้ไม่ได้ปีนขึ้นยากค่ะต้นนี้ไม่ได้สูงมากเนาะ ต้นเมื่อกี้เนี่ยแกปีนขึ้นสูงเลย
ผมบ่สูง
นี่แหละเอามาแห้งๆลงมาแล้วน้ำเดิน เจ้าเจ้าแค่ที่ไม่เจอตาเจ้าควัน
จะได้ขึ้นหรือเปล่าล่ะเด้อไม่ต้องปีนไปต้องขึ้น
เจ้าเอาบันไดไปพาทั้งคุณบ่จ้ะ
พาทางไหน
พาทั้งคุณ
ต้องงอ
มา
เฮ้ยยังสิบ่ได้
คืออะไร
เรื่อยอันนั้นนะเรื่อยอันที่มีดามมันนะ
โอ้ มันบ่เสียเนาะ
อืม ย่านอันนี้แล้วผ้าปีน
เขาว่างบันไดบ่ได้เลยเด้อนี่
เห็นแล้ว
นอกจากเจ้านี่แล้วเจ้าสิกอดบักพร้าวโอ้กอดต้นบักพร้าว อีเท่น
อืม
ย่านบักพร้าว กระเด็นไปทางหลัง ที่อยากมันถึงว่าข้างหนีบ่บักพร้าว
เอาเก็บอันนี้ก่อน ไปแกะเอาแกะเสือกเลย ปล่อยบันได
ปล่อยบ่ได้เลย
ปล่อยเลยกวาดได้แล้ว แกะเสือกดึงพร้อมเด้อ
เออ ที่แกะบ่ได้ว่าเสือก
ได้ แง่ไปที่เฮานั่นน่ะ
โอ้ย
ไม่ต้องฟ้าว
ก็คืออย่างจะถูก
บัว กวาดไว้อยู่ ดึงไว้ ดึงไว้ก่อน
ถึงแล้ว
ปล่อย ปล่อยลง เฮ้ย มาได้ยายเจ้าปวดเชือก เขาลืมเชือกคุณ
อุ้ยมะพร้าวปีนี้ดกมากค่ะ กินไม่ทันเลยนะ แต่ละกอง อันนี้ของต้นนี้นะคะนี่กองนี้ของต้นนี้เนาะ ดูเต็มเลยนี่ เยอะมาก กองโน้นอีก รู้สึกว่าต้นนี้จะดกกว่าต้นโน้นค่ะ
แก
นี่นะคะมะพร้าวเอาลงมาอันเอาให้แล้วก็เอาให้ไอ้คนสวนนะคะอีกครึ่งหนึ่ง This one, look, all the coconut I got is that one half, that one another half I give for people do the garden. Salad who want to come to help me eat. <laughs> เนี่ยค่ะเยอะเลย ก็ให้คนสวนไปครึ่งหนึ่งนี่ค่ะ ก็มาดูนิดนึงว่า อัปเดตนิดนึง ยังไม่เสร็จนะคะนี่ still not finished yet. นี่ค่ะ ส่วนหนึ่งก็จะเอามาไว้ตรงนี้เนาะปลูกผักสวนครัวกิน แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง This one is here, another one, another side as well. It's not finished yet. I have to tidy up more. Not finished yet. And that side some this one, the back of the leaf dry leaf นี่นะคะเพิ่งลงก็เลยเอาไว้ตรงในร่ม Okay, now this side, look, another side it's not finished yes, so I still do more. Never finish anyway. <laughs> Do the garden. Okay, I hope to see you next video sometime in a week or 3 or 4 day, whatever. Okay, bye bye.